แม่ก็โทรมาเมื่อเช้านี่วันนี้คนแม่กับพ่อเพิ่นวางแล้ว คนก็เลยว่าอ้าวแล้วพ่อไปไหนอ่ะ พ่ออยากคุยกับพ่อเพิ่นว่า พ่อเลยได้โทรมาอีก ปีนี้เฮ็ดยากบ่
ยาก
ยาย
ยาก เบิ่งแต่ถุงหนึ่งมือเดียวก็บ่แล้วเลยพวก
แต่ว่าทุกวันเห็นพวกเอานะ
บักขามลูกเนาะ
เห็นพวกเอานะแต่นี่จังนั้น ปลาบอนไปหงกูเท้าเดียว
เป็นไงที่เฮ็ดยาก
เก็บงานอยู่ร้าน
มันแห้งบ่มีบ่
ไปกินก็สิยากอยู่มันมันอันมันแห้งหลายจนว่ามันติดอัน ในแล้วเนาะ
แต่รอบ่ถึงเลยผู้มือ
เครื่องบาง
เอาเพชรดูโทรศัพท์ใครอ่ะ
ดูโทรศัพท์กับพี่แตน
อ๋อ เอาไปรดน้ำสิเอาออกมาทำไมเอาใส่ไปเอาใส่ไปอย่าเอาออกมา
ทำมาทำต้นไม้ให้แตน
เอาเข้าไปเดินเข้าไปนั่นแหละอ่าอย่างนั้นแหละ รดน้ำต้นไม้ค่ะ เอาวางทำไมอะคะ หนูไปใส่รองเท้าได้ไหมอะ ไปค่ะไปใส่รองเท้าไม่ต้องมากับยายถ้าไม่ใส่
ใครอยากดูโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ทวดไปดูโทรศัพท์ทวดนะคะ มันเหมือนกันเหมือนกันกับของยายนี่แหละไปดูของทวดนะคะ ค่ะ เดินเดินไปแล้วทวดจ๋าเนี่ยบอกก่อน ทวดจ๋า มังหันอันอีพ่อโทรมามังหันว่าอีกสองมือเจอกันอีพ่อกับอีแม่วะ จ้า เห็นไหมลูกทวดให้ไหม มีของทวดอะมีเมื่อวานนี้เขาดูของทวดอยู่ YouTube
ที่ยังก่อน
YouTube YouTube
อ่า
เอาโทรศัพท์ของทวดอยู่ไหน
เออ เพื่อนบ่เต็มใจไปห้องเลย
เอาทวดของทวดอยู่ไหนทวดโทรศัพท์ทวดอยู่ไหนคะ
เอาหยัง
เขาหลวงถามมันมึง
โทรศัพท์ทวดอยู่ไหนคะ
กูก็วางซั่นแหละกูก็บ่ได้ยินเนาะ
ผู้ใหญ่หัวหน้าหมู่ถามเขาลง
ไม่อันสายซัด บอกเลยชาติให้กูได้อยู่ดิ
ไปซื้อไสมันจะวางไปน้ำเฮาดอกก็ว่า
คันมันหมดแบบนี้
นางไปจัง
เมื่อจังไหนหนูชาติไห่เมื่อวานนี่เต็มมือคือของเจ้า
เอาสิ กูอยากมันหมด
ไม่หมดมันหมดแล้วแต่ว่าหนูทำให้แล้ว
นางไปจังมันก็ไปนี่
เออเห็นไหม
แต่มันจะวางไปเขาไม่ใช่เงินมา
มันหมดแล้วค่ะหมดเลย มันหมด
แล้วคุณบอกไม่ย้อนหรอก
มันจะแปะได้เลย
ย้อนถาม
จับไหน จับ
นี่กูคือบ่ตาย
ยามันบอกดันดอกมันไปเมานั่นแหละ
ผมบอกแม่หมด
อย่าจะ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 ซูมมือยาย โอ้ยนั่นจะไม่ได้ดูเลยทีนี้มันจะแตกเลย
อืมมันจะแตก มันจะบ่ได้เบิ่ง
เอานี่ลูกเอา
มันจะบ่ได้เบิ่ง
ไปนั่งตรงนั้นนะนั่งตรงนี้นั่งกับทวดก็ได้
มันจะ
ทำยังไงเอาคะ
มันจะบ่ได้เบิ่ง
ไป ดูตรงนู้น
มันเหรอ
ค่ะ <laughs> โซฟาโน่นนะลูก ค่ะตรงโน้นเหรอค่ะ
อันวันนี้บอกเจ้าตัวไม่ได้พูดต่อไปทงเหรอนี่
ค่ะ เออตึกตึกตึงตึงอะตึกตึกตึงตึงก็ไปหดสวนข้างนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
ขันในเบิ้งโทรศัพท์เราบ่บ่เบิ้งผู้ใด
มันลอย มันลอยออกมา
ขันบ่ได้เฮ็ดขันจังซี่ก็บ่ได้เฮ็ดเวียก ขันบ่ให้เบิ่ง
มันลอยมันออกมา
อึบ